ค่ะต้อนรับเข้าสู่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ตอนนี้เราก็ยังทำแกะบายศรีนะคะ ก็ยังไม่เสร็จนะคะทำต่อกันอีกนะคะ ก็มีเสือมีเฟื่องมีน้องนุกนะคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเชิญค่ะ
เชิญค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
เอฟ ซี ค่ะพอดี เอฟ ซี ก็มาไหว้พอดีนะคะ นะคะ
โอ้ยตะปูนี่จะเดินเหยียบเลย
เราก็ช่วยกัน
เราช่วยกันนะคะ ด้านนู้นก็ฝั่งนู้น
แยกส่วนประกอบนะคะ
ฝั่งนู้น อ่า
อกสัตว์บายนะเสือ
แยกชิ้นส่วนของบายศรีนะคะ
อ่า
เสือก็อกสัตว์บายอ่ะ
มีอย่างเช่นอันนี้เป็นดอกอะไรคะดอกพุด
ดอกพุธ
สัตว์บายแบบมะลิ
ดอกพุดนะคะ
แล้วก็จะเก็บไว้ใช้อีก
มีดอกพุดมีเข็ม
อืม
เข็มหมุดเนาะ
จ้ะ
แยกเอาไว้ใช้เผื่อวันข้างหน้านะคะ มีคนมาสอนเราทำบายศรีหรือว่ายูทูบเบอร์ถ่ายทอดกัน เราก็จะได้ไม่ต้องเปลืองตังค์
อืม ใช่แล้วนะคะ ส่วนทางด้านนู้นนะคะ ก็มีแอน มีแม่ดา จันหอม แล้วก็มี อ่า พี่ล้อมนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ
เป็นตาย่านเด้อนี่
ฝั่งนู้นก็แม่ถิน ป้าฮันนี่นะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ เราก็ช่วยกัน คนละ แลคนละช่วยช่วยกันนะคะ ช่วยกันทำนะคะ
ฮะ เมื่อวานกับวันนี้พี่ก็ปวดหลังมากเลยเมื่อเช้ามานั่งขูด
กันนะคะ
อืม
อืม
เข้าไปไหน
เต็มเต็มเต็ม
เขาไปเอาเต็นท์บอก
ไม่ใช่
ชุบจะได้เห็นทุกคน
ไม่เขาไปเอาเต็นท์เหรอ คิดอยู่ก็เลย พูดเยอะ
พูดเลยเพราะว่านุกตัดใส่เสียง
ของย่าล่ะ ของย่ากด stop ให้ย่าหน่อย
อืม กด stop ยังไงอะ
ข้างล่าง ล่าง
อ๋อ
ล่างสุด
ล่างสุดยังไงอะ อ๋อ
นี่ค่ะ แอดชัยก็กำลังตัดเหล็กนะคะ เพื่อจะเอาเหล็กออกค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะทำเคลียร์พื้นที่เป็นที่รำ นะคะ เพราะเสร็จพิธีแล้วนะคะ เราก็ ยังแกะบายสีกันอยู่ยังไม่เสร็จนะคะ ค่ำแล้ว เสือถอดออกมาบายใหญ่ที่หลังเฟื่องนี่
เร็วแกมา เมื่อยกันจนไม่รู้จะเมื่อยกันยังไงแล้ว
อ้าวเมื่อยกันก็นอนบางคนนะคะแกะไปนอนไปนะคะเอาเฟื่องก็นอนไปหนึ่งรอบแล้วเอนหลังไม่ใช่นอน
เออ นอนเลยเอง
อ้าวอีกแล้วเอนอีกแล้ว อ้าว เอนอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ
ไม่ได้
ก็เหนื่อยก็เอนหลังนะคะ ส่วนแม่ดาก็หลับไปหนึ่งครั้งแล้วใช่ไหมเสือ อ้าว นี่ค่ะ
เสือมาเร็ว
เสือเอาชั้นบนนี่เสือ
อันนี้ทิ้งเลย
ใช่เสือ
ไม่หักไม้ออกก่อน มันทิ่ม
นู่นเอานู่นมาเร็วเดี๋ยวพี่
อืม
มันจะทิ่มถุง
พี่จะไปแล้วพี่ปวดหลังมากเลย
เสือมันมืดนะเสือ
โอ้ อ่ะไปทางนี้เลยเนาะไปอย่างนี้นะ
ไปทางนู้นเหรอ
นี่
ไปทางนู้น
นี่ไม่ต้องเอาไปทิ้งแบบนี้เลย
อ๋อ ไม่ได้
โอ้หนูเมื่อยมากเลยยันหนูหนูไม่ไหวแล้ว
อ่ะอ่ะอ่ะไปทางนี้แหละ
อ้าวนอนไปเลยเออเอามานี่แหละเอามานี่แหละ โอ้โอ้ เอาเอาเอาหนึ่งสองสามโอ้โหตรงนี้แหละตรงนี้แหละเอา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 เลยเอาเลยเอาเลยเสือทำอะไรนี่เสือ
โอ้ย
โอ้ยทำอะไรกับคุณเฟื่องนะเสือ อ้าวส่วนนั้นก็ตัดเหล็กนะคะ นี่ค่ะเหลืออยู่
ฮะ
ตัวนี้นะคะ อ่ะเหลืออยู่ ชั้นนี้อ่ะ
ทองสองคน
ค่ะ อ่าตัวนี้จะ อืม
เมื่อยโอ้
ถอดไว้นะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ท่านนี้นะคะ
อืม
ตอนนี้นะคะ พี่ชายพี่ๆก็กำลัง
เฟื่อง เฟื่อง
ม้างม้างกันนะคะ
เนาะ อืม อ่านี่ค่ะ เราจะเก็บชั้นนี้ออกนะคะ อ่า อืม อ่านุกกี้ เดี๋ยวย่าเป็นคนถอดค่ะ
โอ้ มาทั้งยวง
อืม อ้าวเราจะถอดชิ้นนี้นะคะ
ได้ส่งของแล้วหนูมัน
เออ อืม
อ่ะไม่ต้องถอด
ไม่ต้องถอดตัวนั้นพี่เอาตัวนี้ออกเลยนิกกี้มันถอดไม่ได้ชั้นนี้มันไม่ใช่ใบตอง
ถอดทิ้งเลย มันถอดไม่ได้หรอกมันยาก
มันจะแน่น ใช่ ถ้าเรามันไม่ใช่ใบตองมันไม่ออก
อ่ะ เอาเสื้อดึงเจงเราเลย
ระวังเข็มเด้อน่ะ
นี่เราทิ้งเลยใช่ไหมคะ
เออใช่
ระวังเข็มนั่นน่ะตรงดอกไม้มีเข็ม
ไปหาเจียวไข่กินกัน
คนแคะคืออย่าง
คนแค่นอนพักผ่อนอยู่ที่โรงครัว โอ้ ต้น โอ้โห โอ้โห
อันนี้กิโยมคนเองบอกเฟือง อันนี้แกก็โยมคนแกท้องเหรอ
อาคะ
นี่นะอันนี้นะกิโยมคนกิโยคนเกโมฟ้องบ่ สาวแบบนี้นะ
ได้แล้ว
เออยืนโยเจ้านะ
เอาผูกใบสีเข้าไปเลย
นั่นแหละเสือก็เอาไปปลูกตรงนั้นตำลึง
เสือช่วยหาพลาสติกเอ่อ ถุงดำให้อีกหน่อยสักถุงได้ไหม
นี่ก็จองแล้วเนี่ย บายสีเนี่ยก็จะไปปลูกตำลึงถึงบ้าน
ขอถุงดำอีกสักถุงได้ไหม
ตังไม่ได้มันสูงจะตากถึงบ่
ของทำบายสี
เออ เออ ตำลึงดีนะ ไปกินได้กิน
ถุงมือค่อยไปใส่ละอันนึง โอ้ถุงมือย่าไปไหนแล้วอันหนึ่ง เห็นถุงมือ ถุงเดียว ไปใส่ละเนาะอันนึง
พี่ยายยายถามว่าอะไรไม่ได้ฟัง ยังไม่เจอยังไม่เจอ
แม่จะถ่ายรูปไหม
นี่ไงถุงสีเหลือง
คุณแม่ครับ ถ่ายรูปไหมครับ ถ่ายรูปไหมกับคุณลุง กลัวกลัวว่าคุณแม่เกรงใจก็เลย
เนาะ เอ๊ะเป็นไรล่ะ
มันไม่มี
ซุ่มซ่ามแท้
ไม่ได้
จะได้ครับ
เออ
ช่วงงาน
เรียนอะไรแล้วก็ ความปลอดภัยของคนที่
ถ่าย
มาจากงานโอ้ย ไม่โอมเขาเก็บไว้
รูปนะครับ ครับสองนิ้วนะครับสองนิ้วนะครับ โอเคครับหนึ่งสอง
เดี๋ยวก็จะไปเดินดูอันนั้นสักหน่อย
ขอบคุณครับ
ไปเที่ยวไหนกันต่อครับ
เดินนี่
ยังไม่รู้จะหาที่นอนที่แถวในเมืองแล้วก็ แล้วพรุ่งนี้ก็ไปต่อพอดีมาธุระแล้วก็แวะไปเรื่อยๆ
เดินทางต่อ
แถวรักรีสอร์ทนี่ก็ได้ครับ
ใกล้ๆแถวนี้
รักรีสอร์ทนี่ก็สะอาด พอ พอพักได้ครับราคาไม่สูงมาก คุณเท่าไหร่พี่ชาย ห้าร้อยห้าร้อยหกร้อยนี่แหละครับประมาณนี้
เที่ยวมาเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆครับ มีข้างผาแดงนะครับ ข้างผาแดง
คือเขาเป็นคน
ถุงมือมาสู้ไปไหนค่ะ เออ เราจะทำแบบนี้ก็จะเก็บโฟมไว้นะคะ ปีหน้าถึงจะไม่ได้ซื้อโฟมนะคะ เราก็จะเก็บเก็บใช้ได้ต่ออีกปีหน้านะคะ เราก็เลย ช่วยกันถอด อ่า ออกนะคะ แน่นมากเลย อืมเสือบอกให้ไปเอาถุงดำมาให้ก็ไม่ไปเอาเนาะ
โอ้ยหมดไฟแล้ว
เดี๋ยวไปดูคลิปก่อน
หมดไฟก็ไม่มีแบตเอ้ย ไฟหมดหมดไฟ
นี่นะคะ เราก็จะแกะกันนะคะ ออกเป็นชิ้นไว้นะคะ เพื่อจะใช้โฟม เอาเก็บไว้ปีหน้านะคะ โฟมนะคะ ก็แกะกันนะคะ ช่วยกันนะคะ ส่วนด้านนู้นนะคะ ก็เราไปดูค่ะ ว่ามีใครบ้างนะคะ นี่ค่ะ ส่วนด้านผู้หญิงด้านนี้ก็นะคะ โอ้โห เก็บกันอยู่นะคะ นี่ค่ะ อืม ค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ย่าหนิงด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ